เทคนิคการเจรจาต่อรองแบบได้ผล 100% อันเนี้ยพี่ใช้มาแล้ว เป็นสิ่งที่พี่ทำอยู่เสมอๆเวลาพี่ต่อรอง เวลาพี่ต้องการจะได้ของจากจะซื้อจากเจ้าเนี้ย ฉันจะต้องต่อรองเธอให้ได้ ก็คือสิ่งที่พี่เตรียมก่อนที่จะเจรจาต่อรองนะคะ ก็คือ 1. พี่ต้องมีคู่เทียบก่อน 2. พี่ก็ต้องมีราคาเดิมของพี่ที่เคยซื้อกับเจ้านั้นแหละที่พี่ต้องการจะซื้อเขาอะ 3. พี่ก็ต้องรู้ราคาตลาดด้วยว่ามันราคาเท่าไหร่ มีข้อมูล 3 สิ่งเนี้ยเราเตรียมตัวไว้ได้เลย แล้วถ้าเราจะซื้อเขาเราเรียกเขามาคุยเลยว่าฉันต้องการราคานี้ ฉันต้องการเงื่อนไขนี้ ส่วนใหญ่เขาจะโอเคกับเรา แต่พี่ขอเวลาเจรจาต่อรองเรื่องราคา อย่าต่อรองแบบมือเปล่าไม่มีอะไรไปเลย ขอให้เตรียมข้อมูลอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้เนี้ย ขอให้เตรียมไว้เลย เวลาคุยมันได้ผลแน่นอน แล้วมันจะมีอย่างนี้นะคะ เซลล์เวลาเราคุยอย่างเงี้ยไปโอเค ตามเงื่อนไขของเราได้ทุกอย่าง เซลล์จะมีแย้งกลับมาว่าโอเคงั้นพี่ต้องซื้อผมหรือว่าพี่ต้องซื้อหนูภายใน 3 เดือนนี้นะ หรือว่า 2 เดือนนี้นะ ถ้าไม่เช่นนั้นราคาจะขึ้นนะ มันจะมีเซลล์พูดประมาณนี้นะ ให้ระวังให้ดี แต่ถ้าเขาพูดประมาณนี้ เราก็บอกไปเลย โอเค ได้ตามนั้น ถึงณเวลา 3 เดือนที่เราไม่ได้ซื้อ เราเรียกมันมาคุยใหม่ มันยอมยังไงมันก็ยอมเพราะมันอยากขายของ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วราคาตลาดเท่าไหร่คู่เทียบมันราคาเท่าไหร่เราก็รู้อยู่แล้ว มันเถียงไม่ขึ้นอยู่แล้ว คือถ้ามันไม่เอาก็เอาราคาอีกคู่เทียบที่มันถูกกว่า ที่มันเงื่อนไขดีกว่า เราก็เลือกเจ้านั้นก็ได้ โอเค คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้ เรียนรู้เยอะๆ เรียนรู้เยอะทำให้คุณเก่งขึ้น ตอนนี้โลกโซเชียลมีคนมาให้ข้อมูลเยอะแยะมากมาย ให้เก็บเกี่ยวเอาไป เก็บเกี่ยวให้ได้เยอะที่สุด คุณก็จะโตขึ้นได้เงินเยอะขึ้น ถ้าเรียนรู้มากพอ โอเค เรียนรู้และลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ บ๊ายบาย